หรือว่าตอนนี้มันจะหมดยุคของ Facebook แล้วนะฮะ เมื่อมีการจัดอันดับมหาเศรษฐีนะครับจากนิตยสาร Forbes นะครับผม ซึ่งผลปรากฏออกมาว่า markzuckerberg นะครับที่เคยขึ้นถึง top สุดมหาเศรษฐีอันดับ 5 ของโลกนะฮะ ตอนนี้ร่วงลงมาที่อันดับ 23 ของโลกนะครับ แต่ว่าเจ้าของ Tiktok นะฮะก็คือ zhangyiming นะครับผมทะยานพุ่งพรวดมาที่อันดับ 22 นะฮะซึ่ง zhangyiming นะครับเจ้าของ Tiktok มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 49,500 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับผมซึ่งมากกว่า markzuckerberg เจ้าของ Facebook นะครับซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 48,500 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับผมถ้าเราย้อนไปเมื่อปี 2021 นะครับผม markzuckerberg นะครับมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลกเลยนะครับซึ่งเขามีทรัพย์สินประมาณ 97,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับผมเรียกได้ว่ามูลค่าทรัพย์สินของเขาในปี 2022 นี้หายไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมและมีแนวโน้มว่าหุ้นของบริษัท Meta นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram นะครับผมจะมีมูลค่าต่ำลงเรื่อยๆนะครับผมและสาเหตุที่ทำให้หุ้นของ Facebook นะครับมีมูลค่าต่ำลงเรื่อยๆนะครับผมก็มีจากหลายปัจจัยนะครับอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับของธนาคารกลางนะฮะแล้วก็สภาพเศรษฐกิจเนี่ยที่มันไม่มีความแน่นอนนะฮะและช่วงหลังๆนะครับผม Facebook ได้ใช้เงินจำนวนมากนะครับลงทุนไปกับ Metaverse นะครับผมแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมไม่มีคนสนใจเท่าที่ควรนะครับทำให้ผลกำไรนะครับมีมูลค่าลดลงนะครับผมทำให้ความเชื่อมั่นที่จะลงทุนจากที่อื่นเนี่ยมันมีความน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับผมมีผลทำให้หุ้นเนี่ยมันต่ำลงต่ำลงนะครับผมแต่ Facebook นะครับก็พยายามจะสู้นะครับผมพยายามพัฒนานะครับเพิ่มคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอสั้นให้มันมีมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่น Facebook Reel หรือว่า Instagram Reel นะครับผมทำให้เปิดการมองเห็นเกี่ยวกับวิดีโอจากคนที่ไม่รู้จักนะครับมากขึ้นในฟีด Instagram หรือฟีด Facebook ของพวกเรานะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Tiktok นะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นแอปที่มาแรงสุดๆนะครับผมเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคนะฮะที่ตอนนี้เขาชอบดูวิดีโอสั้นนะครับมากกว่าที่จะเป็นเนื้อหาที่เป็นสาระหรือว่าเป็นภาพถ่ายธรรมดาธรรมดานะครับผมแสดงว่าตอนนี้คนเราชอบดูอะไรที่มันบันเทิงบันเทิงนะครับผมเพื่อคลายความเครียดนะครับผมแล้วก็ให้ความบันเทิงมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแอป Tiktok กันหน่อยนะครับผม Tiktok เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมในเครือของบริษัท Bytedance นะครับผมซึ่งมี zhangyiming นะครับผมเป็น CEO เจ้าของบริษัท Bytedance นะครับผมซึ่งบริษัท Bytedance นะฮะเขาก็จะทำแอปเกี่ยวกับความบันเทิงหรือว่าข่าวสารนะครับผมในประเทศจีนนะครับเขาก็จะมีการเก็บข้อมูล Database นะครับผมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้มีการเรียนรู้พฤติกรรมนะของคนจีนนะครับผมแล้วก็ทำให้การประมวลผล AI เนี่ยได้เปรียบนะครับผมซึ่งการที่เขามีฐานข้อมูลลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะประชาชนในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นพันๆล้านถูกไหมครับผมเขาก็จะมีข้อมูลของลูกค้านะครับผมเขาก็จะรู้ว่าลูกค้าเนี่ยหรือมนุษย์เนี่ยสนใจคอนเทนต์ประเภทไหนบ้างนะครับเขาก็จะให้ AI ประมวลผลฮะเพื่อจะป้อนให้แอปพลิเคชันเนี่ยตอบสนองให้ตรงกับที่ทุกคนต้องการนะครับและจากยอดผู้ใช้งาน Tiktok นะฮะที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทำให้นักลงทุนนะฮะอยากจะลงทุนในบริษัท Bytedance นะครับผมเพราะมองว่า Tiktok อ่ะมันจะโตขึ้นไปได้อีกนะผมแล้วก็จะมีผู้ใช้งานมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมและนั่นจึงทำให้ zhangyiming เจ้าของแอป Tiktok นะฮะมีมูลค่าทรัพย์สิน ก้าวขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 22 ของโลกนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประเทศจีนด้วยนะครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทั้ง zhangyiming แล้วก็ markzuckerberg เนี่ยถือว่าเป็น CEO ที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็อายุใกล้เคียงกันด้วยนะ โดย markzuckerberg นะครับมีอายุ 38 ปีนะฮะ ส่วน zhangyiming เนี่ยมีอายุ 39 ปีนะครับผม และรู้ไหมครับว่า Facebook เนี่ยเขาถูกสร้างมากว่า 18 ปีแล้วนะครับผม ส่วน Tiktok เนี่ยเพิ่งสร้างมาเพียง 6 ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่แบบเจริญแบบพรวดพรวดพุ่งพรวดเลยนะครับสำหรับ Tiktok และไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับมหาเศรษฐีโลกนะครับผมในอุตสาหกรรมสื่อและความบันเทิงกันนะครับผม อันดับหนึ่งได้แก่ไมเคิลบลูมเบิร์กนะครับผมเจ้าของสื่อบลูมเบิร์กนะครับผมมีมูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 76,800 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ อันดับ 2 zhangyiming เจ้าของบริษัท Bytedance นะฮะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Tiktok มีมูลค่าทรัพย์สิน 49,500 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ อันดับ 3 เดวิดทอมสัน เจ้าของสื่อชื่อดังอย่างทอมสันรอยเตอร์นะครับผม มีมูลค่าทรัพย์สิน 48,600 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันดับ 4 นะครับ markzuckerberg เจ้าของบริษัท Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook มีมูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 48,400 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับผม และนี่ก็เป็นข้อมูลต่างๆของมหาเศรษฐีในวงการสื่อแล้วก็ความบันเทิงของโลกณปัจจุบันนี้นะครับผม แล้วก็ปีต่อไปจะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้าน AOBmobile ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ